มีอาการบางอย่างนะครับที่ที่นี่นะครับผมก็อย่างเช่น แต่ว่าไม่มีไข้นะครับ ทุกคนก็คือจะเป็น มีเสมหะนะครับ แล้วก็เจ็บคอนิดนึงนะครับ ผลที่ออกมานะครับ ก็ สรุปแล้วว่าผม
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 สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Porplew นะครับ วัยรุ่นออสเตรเลียนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับที่ผม ไม่ได้ไปทำงานนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมก็ไม่ได้ไปทำงานวันหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้อีกวันหนึ่งนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมขอหยุดนะครับทำงานที่ออสเตรเลียนะครับ ทุกคน ก็วันนี้ เดี๋ยวผมนะครับตอนเก้าโมงนะครับ ก็คือที่ไม่ได้ไปทำงานนะครับ เพราะว่ามีอาการบางอย่างนะครับที่ที่นี่นะครับผมก็อย่างเช่น แต่ว่าไม่มีไข้นะครับ ทุกคนก็คือจะเป็น มีเสมหะนะครับ แล้วก็เจ็บคอนิดนึงนะครับเอ๊เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ เวลานอนนะครับก็คือจะมีแบบหายใจแบบฝืดๆนิดนึงนะครับ ทุกคน นั่นแหละครับ ก็เลยวันนี้ขออนุญาตหยุดงานนะครับ เพื่อที่จะไปตรวจโควิดนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็ รอดูแล้วกันนะครับ ผมจองแท็กซี่ไว้ประมาณเก้าโมงอุ้ย อาหารได้ละ อันนี้ก็เป็นอาหารเช้าของผมนะครับ ก็จะมีเป็นนมช็อกโกแลตนะครับ เอาไปเวฟ แล้วก็อันนี้จะเป็น เอ่อบลูเบอร์รี่มัฟฟินส์นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นโอริโอครับ ทุกเช้านะครับ ปกตินะ ผมจะไปทำงานประมาณตี ห้าหรือว่าบางทีก็หกโมงนะครับ ซึ่งการทำงานหกโมงผมก็ต้องตื่นตีห้านะครับทุกคน แล้วก็มาทำอาหารพวกนี้แหละครับ เพราะว่าถ้าจะให้ทำอาหารที่แบบ ข้าวผัดหรือว่าผัดผักอะไรเงี้ย นึ่งข้าวหุงข้าวอะไรเงี้ย ก็คงจะไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องทานพวกขนมปัง หรือไม่ก็เป็นนมอุ่นร้อนแบบนี้ทุกๆวันนะครับ แล้วก็จะไปทาน อาหารมื้อหลักตรง lunch นะครับ ก็คือจะทำทุกวันนะครับ ช่วงตอนเย็นใช่ไหมครับ ช่วงตอนเย็นแล้วก็คือเตรียมเพื่อที่จะห่อไปกินเป็น lunch นะครับ แล้วก็ breakfast ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขนมปัง แล้วก็ขนมเล็กๆพวกนี้นะครับ ผม book แท็กซี่ไว้ประมาณเก้าโมงครับ ตอนนี้ เวลาประมาณ แปดโมงสามสิบสี่นะครับ ที่นี่นะครับทุกคน ถ้าแบบอยู่ที่ห่างไกลเนาะไม่มีแท็กซี่นะครับเอ้ยเวลาเรามี plan จะไปไหนเราก็สามารถ book นะครับ book ก็คือจองแท็กซี่ไว้นะครับเก้าโมงเป๊ะเดี๋ยวก็น่าจะตรงเวลานะครับผม และอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมจะไปตรวจวันนี้เนาะอื ผมก็ไปเจอน้องที่รู้จักคนหนึ่งนะครับ เขาเพิ่งตรวจเมื่อสองวันก่อนครับ เป็นโควิดนะครับทุกคน แต่ว่าอาการก็ไม่น่าไม่มีอะไรมากครับผม ผมก็เลยต้อง save ตัวเองนะครับ ที่ทำงานของผมนะ ณ ตอนนี้ยังไม่มีคนติดนะครับ แต่ว่าถ้าผมติดแล้วเอาไปแพร่นี่คือวุ่นวายแน่นอนทุกคน ก็เลยจะต้องไปตรวจนะครับทุกคน แต่ไม่รู้ผลเป็นยังไงนะ แต่ว่าอาการของผมคิดว่าตอนนี้ อาการมันยังไม่ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีพวกเสมหะเยอะขึ้นมานิดนึงนะสำหรับเช้าวันนี้นะ ผมมีอาการตั้งแต่ประมาณสองวันก่อนหน้า เมื่อวานนี้คือผมก็เลิกงานประมาณเที่ยงหนึ่งครับ เพราะว่าไม่ไหวครับหนาวแบบสั่นมาก แต่ว่าวันนี้ก็โอเคครับ ที่นี่มันฝนตกด้วยครับทุกคนทำให้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ก็อาจจะเป็นหวัดเป็นไข้ปกติก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนพูดนี้แสบคอแล้วครับผม ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ก็คือต้องรอผลนะครับ ก็ไม่น่าจะได้ไปทำงานอีกแล้วนะครับ เงินที่ผมทำได้วันละ ห้าหกพันนะครับ ทุกคนหายไปกับตาเลยครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อสุขภาพมาก่อน สมมติว่าถ้าติดปุ๊บเนี่ย จะมี process ก็คือทำยังไงต่อ ผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่าการติดโควิดที่ออสเตรเลียจะเป็นยังไงนะครับ รอลุ้นผลพร้อมกันนะครับทุกคน แต่ว่าตอนไปโรงพยาบาลไม่น่าจะได้ตรวจนะครับ เฮ้ย ไม่น่าจะได้ถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตหลังจากกลับมาแล้วกันนะครับทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บายครับ เจอกัน
Tomorrow.
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาจากการตรวจโควิดแล้วนะครับ ซึ่งผมตรวจในช่วงเช้านะครับ ใช้ระยะเวลาแค่ ไม่ถึง ห้า นาทีครับทุกคน ซึ่งเร็วมากครับ ผลที่ออกมานะครับ ก็ สรุปแล้วว่าผม
สรุปแล้วว่าผม สรุปแล้วว่าผม
ยังไม่ออกนะครับทุกคน เพราะว่าต้องใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ เดี๋ยวเขาจะส่งผลตรวจนะครับผมมาที่อีเมลหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ ช่วงนี้ผมก็ต้องอยู่ที่บ้านนะครับ รอผลเรื่อยๆนะครับ จะไปทำงานก็ไม่ได้นะครับ เสียดายรายได้วันละ ห้าหกพัน เลยนะครับทุกคน วันหนึ่งผมทำงานประมาณ เกือบสิบชั่วโมงครับ อืม เสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อสุขภาพ save ตัวผมเองแล้วก็เพื่อนทำงานด้วยนะครับผม ก็ว่างๆครับ ไม่มีอะไรทำ ตอนนี้ประมาณบ่ายสี่โมงครับ เดี๋ยวเพื่อนผมก็น่าจะใกล้เลิกทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเล่าดีกว่าครับว่าการไปตรวจโควิดที่ออสเตรเลียเป็นยังไงนะครับ ก็คือใช้ระยะเวลาแค่ไม่เกิน ห้า นาทีอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ตอนเดินเข้าไปนะครับ เขาจะให้เราสแกนทุกคน ก็คือใช้โทรศัพท์สแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็กรอกแบบฟอร์มครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีครับผม ก็กรอกทุกอย่างข้อมูลของเราทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งชื่ออายุที่อยู่เบอร์โทรอะไร something ทั้งหมดเลยนะผม แล้วก็จากนั้นก็เข้าไปนะผม อ่า มันจะมีห้องที่เขาแบ่งแยกเรากับพนักงาน เออ น่าจะเป็นคุณหมอครับ คุณหมอเข้าไปข้างในนะผม แล้วเขาก็จะให้อาสอบถามเบื้องต้นนะครับ จริงๆที่นี่คือตรวจฟรีครับทุกคน ใครที่ต้องการตรวจคือสามารถเข้าไปตรวจได้เลยครับผม ไม่ต้องบุ๊ก ไม่ต้องจองนะครับ แล้วก็วันนี้ที่ผมไปนะ มีคนตรวจแค่หนึ่งคน คือผมอะครับ คนอื่นไม่มีใครตรวจเลยครับ ยกเว้นผมคนเดียวนะครับ แม้ว่าจะตรวจฟรีไม่มีใครไปตรวจครับ ผมก็ถือว่าเป็นเคสเสี่ยงนิดนึงนะครับ ทุกคนก็เลยอ่ะต้องไปนะครับ ตอนนี้ก็จะมีคัดจมูก ก็ก็จะมีอาการคัดจมูกนิดนึงนะครับ ไอนิดๆหน่อยๆ เป็นเหมือนคันคอนะครับ ซึ่งพอเข้าไปพบคุณหมอนะครับ มันจะเป็นห้องกระจกใสนะครับ ทุกคนคุณหมอก็จะอยู่ข้างในนะครับ แล้วผมก็จะอยู่ข้างนอกนะครับ ซึ่งเขายังไม่ให้คุยกับคุณหมอนะ ผมต้องโทรไปนะครับ โทรหน้าอ่าโทรเบอร์ที่ติดหน้าหน้ากระจกอะครับผมก็คือเบอร์คุณหมอข้างในนะครับ ไม่ใช้วิธีการคุยผ่านแบบเจอกันซึ่งหน้าครับ ก็คือโทรเข้าไปแล้วก็หมอก็จะถามว่า เฮ้ย ชื่ออะไร เหมือนตรวจสอบนะครับว่าผมใช้ชื่อจริง นามสกุลจริงถูกหรือเปล่า วันเดือนปีเกิดผมถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็สอบถามอาการเบื้องต้นครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง นาทีครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับพอคุณหมออ่ะโอเค คุณเดี๋ยวฉันจะให้คุณไปตรวจอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วเขาก็จะยื่นอุปกรณ์การตรวจให้ผม ผมก็จะหยิบมา แล้วก็เดินไปอีกห้องหนึ่งครับผม หลังจากนั้นก็จะนั่งนะครับผม นั่งหันหลังให้กับหมอนะครับผม นั่งแบบนี้เออ แล้วคุณหมอก็จะอยู่ข้างหลัง เขาก็จะถามว่าอ่า what's your name คุณชื่ออะไรนะครับผม ก็นามสกุลอะไร วันเดือนปีอ่าช่วยบอกวันเดือนปีเกิดของคุณให้หน่อยนะครับผม ผมก็บอกไปประมาณนี้ หลังจากนั้นก็อ่ะโอเค ก็คือชื่อของคุณถูกต้องทุกอย่างถูกต้องนะครับ ฉันจะตรวจให้คุณนะครับผมอ่าครั้งแรกผมก็งงๆ เอ๊ะว่าให้ผมทำอะไรก็คือผมทำเงี้ยแล้วก็หลับตาเขาบอกว่า open your mouth เขาพูดแบบเร็วมากผมก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไร เขาก็อ้าปากให้ดู อ้าปากแบบในแมสอ๋อ open your mouth เออ ก็เลยเปิดปากนะครับ เขาก็เอาตัวที่จะแหย่ของเราอ่ะ ตัวเขาเรียกว่าไม้แหย่เออ ก็มาแหย่ที่กระพุ้งแก้มหนึ่งครั้งนะครับ ซ้ายนะผมแล้วก็ขวาหนึ่งครั้งนะครับผม จากนั้นเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะแหย่จมูกต่อชิบหายละเขาก็จะแหย่จมูกต่อทุกคนคือแหย่ข้างฝั่งนี้ฝั่งขวาแล้วฝั่งซ้าย จากนั้นก็ that's it ก็เสร็จแล้ว uh, you can go home thank you for coming เขาก็พูดประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็เดินออกไปข้างนอกแบบงงๆ อ้าว นี่คือเสร็จแล้วหรออะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าผลการตรวจนะครับ เขาก็จะส่งมาที่อีเมลของผม แล้วก็เบอร์โทรของผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับผม เดี๋ยวก็มารอลุ้นละกันนะครับ ว่าผมจะติดโควิดที่ออสเตรเลียหรือเปล่า ตอนนี้อาการมันแบบไม่มีอะไรมากทุกคน มันแค่แบบ เพลียๆแล้วกัน เหมือนเวลาทานอะไรก็จะคันคอนิดนึงครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบไอมากนะครับผม ถ้าผมติดนะก็คือเป็น หนึ่งเดียวในโรงงานมั้งครับทุกคน เพราะว่าเท่าที่ทราบนะ ก็คือร้อยสองร้อยคนมีแค่ผมคนเดียวที่ออกมาตรวจวันนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ทำงานวันนี้นะครับ เออ สมมติว่าถ้าวันหนึ่งผมติดจริงๆ แล้วผมเอาไปปล่อยเพื่อนที่ทำงาน อันนี้คือน่าจะเรื่องใหญ่มากกว่านะครับ เราก็ต้อง save เพื่อน save ตัวเองแล้วก็ save เพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ ผมมีเรื่องจะบอกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าสามารถเคลม อ่าเงินที่แบบว่าเราไปตรวจได้ปกตินะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเราไปตรวจปุ๊บนะครับ เราจะได้ สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วก็ถ้าติดโควิดปุ๊บนะครับ จะได้อีก เจ็ดร้อย เหรียญ แล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้าน quarantine ครับประมาณ เจ็ด วันนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องรอผลอีกทีนึงครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ ว่าติดหรือไม่ติดจะได้ตังค์หรือไม่ได้ตังค์นะครับ ง่ายไหมง่ายไหมการตรวจโควิด ก็ก็ง่ายอยู่นะครับผม ซึ่งวันนี้นะเพื่อนผมก็ทักมาถามตลอดวันนะครับผมตอนพักเที่ยงตอน smoko นะครับผมอ่า smoko เป็นสแลงของที่นี่นะครับ แปลว่าเหมือนพักให้ให้อ่าให้พนักงานพักอะไรประมาณประมาณสิบห้านาทีนะครับ เพื่อนก็ทักแชททักอะไรมามาถามนะ ปกติจะไม่ค่อยได้หยุดพักผ่อนแบบนี้ครับทุกคนก็คือถ้าหยุดก็คือจะหยุดพร้อมกับเพื่อนนะครับ วันนี้คือขอหยุดเองนะครับผมถ้าติดขึ้นมาผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อนะครับผม นี่อันนี้ลูกแพรที่ออสเตรเลีย ลูกพลัมนะครับผมอันนี้พลัมสีเหลือง อร่อยมากเป็น black plum แล้วก็อันนี้เป็น cotton candy นะครับผม ถ้ากินแล้วจะมีรสชาติของขนมอะไร cotton candy อ่ะขนมปุยฝ้ายไหมสายไหมเออสายไหมสายไหมที่แบบม้วนๆนะครับทุกคนอืมห้องนี้เป็นผลไม้ที่ผมแพ็คนะ งานของผมคือแพ็คผลไม้ใส่กล่องใส่ถุง แค่นั้นเองครับผม ง่ายมาก อ่ะ เดี๋ยวไปรอลุ้นผลกันอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผม ฮัลโหล ฮัลโหล คลิปนี้ยังไม่จบนะครับทุกคน วันนี้นะครับผม วันที่ สิบเอ็ด April นะครับผม สิบเอ็ด เมษายนนะครับผม ก็หลังจากวันนั้นก็ อืม น่าจะหลายวันนะครับ ก็คือเพื่อนผมนะครับ ที่อยู่ห้องนี้นะครับผม ติดไปแล้วสองคน ก่อนหน้านั้นก็มีอีกห้องหนึ่งก็คืออีกคนหนึ่งนะครับผม รวมแก๊งผมนะครับ สี่คนทุกคน สี่คนนะครับ ผู้หญิงติดไปแล้วครับผม เพิ่งหายนะครับวันนี้นะคน แล้วก็เพื่อนผมผู้ชายหนึ่งคนครับ อีกหนึ่งคนนะครับผม เหลือแค่ผมคนเดียวครับ ที่ยังไม่ติดครับทุกคน ก็เดี๋ยวลองตรวจดูแล้วกันนะครับทุกคนนะผ่านมาเจ็ดวันแล้ว เพื่อนผมก็ไปทำงานวันนี้วันแรกนะครับผม <coughs> ผมก็มีอาการนิดๆหน่อยๆนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าไม่ติดได้ยังไงนะครับทุกคน แต่ว่าคนอื่นคือติดกันหมดแล้วอะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ตรวจเพื่อความสบายใจนะครับ ถ้าวันนี้ไม่ติดนะผม ก็คือไม่ติด อ่ะ ไม่ติดก็คือไม่ติดแล้วนะ จะไม่ตรวจซ้ำอีกแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าเบื่อที่จะแบบ เบื่อที่จะแทงจมูกตัวเองนะครับทุกคน เพื่อนติดจนกักตัวครบเจ็ดวันไปทำงานแล้วนะครับผม แต่ผมเพิ่งมีอาการเหรอ มันที่นี่มันอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับทุกคน เนี่ยเสียงเหมือนคัดจมูกอะครับผม คัดจมูกแล้วก็ตัวร้อนๆอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนที่เพื่อนผมอยู่ห้องนี้ ห้องนี้มันจะมีสี่เตียงใช่ไหม เตียงนี้ เตียงข้างบน เตียงฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับผม ก็มีสี่เตียงครับผม ก็ติดไปแล้วสามนะครับ เหลือแค่ผมคนเดียวนะครับ ที่เป็นผู้รอดชีวิตนะครับ ทุกวันตอนที่เพื่อนผมกักตัวนะทุกคน ก็คือเพื่อนจะนอนในห้องนี้หมดเลย ผมเอาแค่เอาของวางไว้ตรงนี้ แต่ว่าผมจะไปนอนห้องนั่งเล่นครับ เป็นห้องกลางนะครับผม อ่ะ เดี๋ยววันนี้มาตรวจกันดีกว่า เอาละ คือผมตรวจมา สองสาม รอบแล้วครับทุกคนตรวจของ พี ซี อาร์ ของรัฐบาลด้วยนะครับ ก็ไม่ติดนะผม แต่ว่าอาการมันก็เป็นแบบเนี้ย เป็นเป็นหายหาย เดี๋ยวก็แบบ คัดจมูก มีน้ำมูก ไอ เป็นหมดครับผม แต่ตรวจ พี ซี อาร์ ไม่ติดครับ งงมากเลย ตรวจมาสองรอบแล้ว เพื่อนผมตรวจรอบเดียวนะ เจอปั๊บ เจอเลยครับผม มันไม่ใช่คลัสเตอร์โรงงานด้วยนะทุกคน คลัสเตอร์ไปเที่ยว เออ เนี่ยของผมก็เป็น มันเป็นแบบเนี้ย มันไม่หายสักทีนะครับผม ก็เลย อ่ะ ตรวจจนแบบรูจมูก เป็นรูหมดแล้วครับทุกคน อันนี้นะครับผม ก็เป็นโควิด test นะครับผม เดี๋ยวก็จะเหยาะ เหยาะลงไปนะครับผม อันนี้เขย่านิดนึงนะ ไปละ อ่ะ เอาเข้าไป ทุกคนครับ ตอนนี้ผลก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน สรุปแล้วนะครับ ซีซั่นนี้นะครับผม จากที่เพื่อนผมติดนะครับ สามคนในห้องนะครับผม และนี่ก็คือ ผลนะครับผม ทำทำทำปั๊บ ขีดเดียวครับทุกคน ขีดเดียวจริงๆ และที่ผมเป็นอยู่นี่คืออะไรครับ เป็นหวัด เป็นอะไรแค่นี้เหรอ นะครับผม ตรวจ พี ซี อาร์ ก็ไม่ติดนะครับผม เอ ที เค ก็ไม่ติดนะครับผม ก็ถือว่ารอดตัวไปนะครับผม โควิดทำอะไรผมไม่ได้ครับ อืม นะครับผม แม้ว่าจะอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับผม ก็รอดเหมือนกันนะครับ ก็ใครที่เป็นโควิดนะครับ อยู่ที่ไทยก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ เป็นแล้วหายแน่นอนนะครับทุกคน นะครับ แค่ดูแลตัวเองดีๆนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ อย่าลืมกด like กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะทุกคน เดี๋ยวจะมีคลิปสนุกๆที่ออสเตรเลียมาให้ทุกคนดูนะ